ตอนแรกที่เขามาจีบดิฉันดิฉันนึกว่าจะต้องเชิญจากดาวอังคารสู่ดาวโลกแปลภาษามือแล้วค่อยคุยหรือเปล่าเขาจะคุย
อืม
อืม
กันรู้เรื่องไหมอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเป็นยังไงเอออันนี้อยากรู้ตอนแรกๆแล้วเป็นยังไงตอนนั้น
เออเขาก็ไม่ตอนแรกนะไม่กล้าแบบโทรคุยกันเจอกันในงานแล้วเขาก็ขอเบอร์จีบนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเราก็แบบยังไงเนี่ยยังไปบุกกับพี่โก้นั่นเธอทำไงดีวะฮิวโก้ขอเบอร์ให้ไปไม่ให้ไปดีอะไรเงี้ยแล้วตอนเขาขอเบอร์นะสวยไปอีก
ค่ะ อืม โอ้ยอืม
อ่า
ไปขอจากเพื่อนเธอก็ได้เพื่อนเธอจีบฉันอยู่
อ่า
ว้ายเลิศเกินแบบนี้แหละไอดอล
เออ
แล้วตอนตอนเขาขอเบอร์เป็นไงข้างในเป็นไง
อืม
ฮะ
มั่ง
ตอนนั้นสภาพแบบ แม่ไม่ใช่สภาพที่เราเห็นหล่อๆนะผมยาวหนวดยาวอย่างนี้นึกว่าซานตาคลอสผมยาวกว่าหนูอีกผอมแบบ
อืม
คือช่วงดวงตกอะเลยมาเจอ
อืม
เออ
นึกออกป่ะ
แล้วแล้ว
เราก็เลยแบบชีวิตเป็นยังไงหรอคิดด้วยความเป็นห่วง
อ่า
<laughs> ถามเขาเหรอ
ใช่ชีวิตเป็นยังไงบ้าง
อืม
คือคิดในใจดวงตกขั้นสุดนะน่ะมาเจอฉันตอนนั้นน่ะ
อืม แล้วเขากลับมาปิ๊งอะไรเราหรือเขากลับมาคิดถึงอะไรในตัวเรา
อ่า
ไม่รู้เขาก็แบบขอเบอร์แล้วเราก็บอกไปขอเพื่อนเธอเลยเขาบอกไม่ฉันคุยกับเธอเธอก็ต้องให้ฉันสิอะไรเงี้ยเขาก็จะมาเล่าว่าช่วงนั้นในวงมีปัญหาต้องไล่เพื่อนสนิทที่อยู่ในวงออกเลิกกับแฟนเจ็บชีวิตแบบแย่มากอ่ะแล้วก็ไม่ต้องซีเรียสมาอยู่กับพวกเราพี่โก้พี่บุ๊คพี่อะไรเงี้ยแบบ
อ่า อ่า
จอยๆไป
จอยๆไป หวังดีอ่ะ
อ่า
อยากให้กลับสู่ภาพเดิมฮะ
ไม่ไม่
อืม
เธอคิดอะไรกับเขาป่ะตอนนั้น
ตอนนั้นไม่คิดเลยคิด
อาจจะเป็นเพื่อนกันที่ปรึกษ
สาบานก่อนว่าไม่
สา
า
คิด
บานไม่คิดอะไรเลยก็แท็กกันอยู่ สองสาม เดือนนะถึงนัดเจอเจอแล้วก็แบบโหคิดว่าโชคดีนะถ้าจะได้คนนี้นะมาเป็นแฟนนะเจอนะทำกับข้าวให้กินทำนู่นทำนี่ให้กินทำให้เราทาน
เขาทำมาให้เรากิน
ตอนนั้นน่ะนะ
ทำพาสต้าทำ
ผมเผ้ายาวลุงลังน่ะนะ
ใช่แต่หลังจากนั้นก็คือไม่ได้กินเลยแต่อีนี่ต้องเป็นคนทำให้
จริงๆพี่ฮิวโก้
ทำล่อเหยื่อฮะ
จริงๆพี่ฮิวโก้เป็นคนยังไง
เป็นคนแบบฮาน่าว่าเขาเป็นคนจริงใจอันนี้สำคัญมากเลยเป็นคนพูดอะไรพูดจริงๆไม่มีการโกหกปิ้นป้อนไม่ได้มาทำให้เราแบบหลงรักหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่ได้แบบเหมือนคนอื่นตอนนั้นมีคนมาจีบสวยไงสาวๆนะแม่ก็มีคนมาจีบอีกคนนี้ก็ขับเฟอร์รารี่มา
อืม
บอกโอ้มีแต่แบบซุปเปอร์คาร์มีคนนึงเป็นฝรั่งจ้าง private jet เลย
อืม
จะให้ไปกินข้าวที่ฮ่องกงแค่นั้นแล้วซื้อแหวนเพชรให้ด้วยแต่ไม่ได้ไปนะแต่คนนี้ทำไมล่ะขับกระบะมา พาไปกินส้มตำเงี้ยฉันชอบคือแบบเออเป็นอะไรที่แบบทำได้ทุกวันนึกออกป่ะอีพวก private jet เลยสามเดือนมันคงไม่พาเราไปนั่งกินแล้วแหละนึกออกป่ะดิบดิบดีเป็นผู้ชายแมนแมนดี
อ่า
ตรงนี้ใช่ไหมที่เขาชนะใจเราอะ
อะไรอย่างเงี้ย ใช่ก็แบบคบกันก็บอกด้วยว่าเราคบแบบเงียบๆนะไม่ให้ใครรู้เพราะว่า
อืม
เรารู้ว่าถ้ามีเป็นข่าวปุ๊บอีเนี่ย wannabe อยากเป็นสะใภ้เจ้าเป็นไงแล้วถ้าเลิกกันสมน้ำหน้าเห็นไหมเขาก็ไม่เอาแกเลยชะนีจะต้องโดนด่าโดนประณามบุญมากอันนี้ต้องบอกบุญว่าแม่เขาอยากมีลูกสาว
อ๋อ อ่ะ
อืม
แล้วก็พอเขามาเจอเราเขารู้สึกว่าเขาเหมือนมีลูกสาวอีกคนนึงที่มาคุยเรื่องผู้หญิงเพราะผู้ชายเขาเป็นผู้ชายมากๆเลยอะแล้วแม่เขาแบบรักเรามากอะไรก็ดีไปหมดอะสมมติว่าแม่เราอะพูดแบบว่าลูกฮาน่าน่าสวยมากแม่แม่แม่สามีชมนะฮาน่าสวยจังเลยเลยแม่เราเห็นไหม
ค่ะ
ดีใจจังนะคะที่คุณสาเห็นว่าลูกสวยดูดิ คือแม่เราก็คือแม่เราสวยมากก็
เออ
เออ
จิถ้าเจอแม่พี่อะสวยเป็นแบบนางงามสมัยก่อนคือชิดซ้ายนะ
ค่ะ อืมค่ะ
แล้วเราก็จะถูกบอกว่าเนี่ยทำไมลูกไม่ได้ตัวเลยเพื่อนเขาจะประนามอย่างเงี้ยแล้วก็ฝังในใจตลอดว่าเราไม่สวยเราไม่สวยแต่เราอะสวยในสเปคของแบบแม่สามีกับสามีไงแม่ก็แบบดีใจนะคะแต่แบบไม่ให้เกียรติเลยแล้วสามีพูดว่าอะไรว่าเป็นแม่มาเจอผมตอนนู้นผมก็ไม่เลือกแม่นะผมเลือกคนนี้
อ่า ว้า
อ่า
ยเลิศเกิน
เห็นไหม